ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องรับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะ <coughs> งวดประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 68 เนาะ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มา1คู่เนาะ1คู่1นอยนะครับก็เป็นนอยพิเศษนะครับมาล่าง83นะครับแล้วก็ ตัวเลข ที่มีในตารางเนาะ ที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางเนี่ย ก็มา1คู่เหมือนกันเนาะก็เป็นคู่เบิ้ลนะครับลุงตั่นวาง เบิ้ล22ไว้เนาะก็ปรากฏว่าตัวที่มาเนี่ยเป็นคู่00เนาะมานะครับ ส่วนหลักร้อยก็มา1ตัวเหมือนกันนะครับมา8เนาะที่นอยเฉพาะกิจนะครับ ท่านที่จับจุดเพิ่มเติมเนาะก็อาจจะได้ คู่นี้ไปด้วยเนาะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่14กรกฎาคม68เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 68 นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่1นะครับได้ 7เนาะ แถวที่2ได้9นะครับ แถวที่3ได้0นะครับแล้วก็แถวที่4ได้2เนาะ ต่อไปก็ จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ7เนาะ7ฝั่งนี้เป็น8นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น6แถวที่2 9 0นะครับตัวนี้ก็จะเป็น8 แถวที่3 0 0แล้วก็1นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น9แล้วก็แถวที่4 2 2แล้วก็3นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น1นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับซึ่งเลขเด่นเลขรองลุงตั่นก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่14กรกฎาคมนะครับลุงตั่นให้เด่น9รอง8นะครับ พี่น้อง FC ชอบ9รูด9ชอบ8รูด8นะครับทีนี้ก็มาดูชุด2ตัว ชุด2ตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็นชุด2ตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ แถวที่2ที่3นะครับเป็นคู่ ขวาเนาะ คู่ขวาก็คือตัวนี้นะครับ อ๋อ ลุงตั่นยังไม่วางตัวเลขนะครับ เริ่มต้นกันที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ01เนาะ01 08นะครับ19เนาะ19 20แล้วก็29นะครับ31นะ39 68 98แล้วก็99นะครับ ก็ได้มา10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะ โดยจะลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วาง ก็คือประมาณ 5 คู่นะครับคู่แรกเนาะก็ที่ลุงได้ทำ เครื่องหมายไว้นะครับก็คือ คู่นี้เนาะ01นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ 1ที่2นะครับ คู่ขวาเหมือนกันนะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือ08เนาะ ต่อมานะครับเป็นแถวที่3ที่4นะครับ ตรงกลางเยื้องมาซ้ายลักษณะนี้นะครับก็คือ29แล้วก็มาแถวที่1ที่2นะครับ เป็นคู่ ซ้ายนะ68แล้วก็อีก1คู่นะครับเป็นแถวที่2ที่3เนาะ ซ้ายเยื้องไปตรงกลางนะครับ99นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง5คู่นะครับจาก10คู่ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้น3ตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุด2ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่14กรกฎาคมนะครับ68เนาะ ลุงตั่นให้8 8กับ9เนาะเป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตร
นะครับ ที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของตัวเลขที่วางในตารางนะครับในงวดนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ลักษณะของตัวเลขเนาะทั้ง4แถวเนี่ยมีความสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับ ก็สามารถ เชื่อมโยงกันเนาะแล้วก็จับคู่เบิ้ลได้ทั้ง4แถวเลยนะครับนี่ก็น่าสนใจเนาะแต่ว่า ต้องไปเทียบ สถิติกันก่อนเนาะ ตามที่เคยได้วิเคราะห์มาเนาะ ซึ่งหลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนาะลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้1คู่เนาะ ก็เป็นคู่ที่ ออกมา ในงวดที่แล้วเหมือนกันนะครับก็ลุ้นกันนะครับว่า
จะกลับมาอีกหรือเปล่านะครับ ก็ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ